เปิดไพ่เช็คดวงนะคะ 5 ราศีค่ะ งวดนี้กำลังจะถูกหวย เรามาดูกันนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะ พี่หมอจะเช็คให้นะคะ ว่างวดนี้เนี่ย 5 ราศีที่จะถูกหวยเนี่ยมีราศีอะไรบ้าง พร้อมหรือยัง เรามาเริ่มกันราศีแรกค่ะ ราศีแรกเนี่ยเป็นราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภใครอยู่ราศีนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด่วนๆ เพื่อรับโชคของเราเนาะ ราศีพฤษภค่ะจะเป็นเลขที่ได้มาจากการทำบุญ อันเนี้ยอย่างแรกคือถ้าไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสที่จะได้รับโชคจากตรงนั้น หรือถ้าบอกว่าอ๋อหนูไม่ได้ไปทำบุญเลยค่ะช่วงนี้ ให้ลองดูเลขใกล้ตัวเรา เป็นเลขใกล้ตัวเราค่ะ ที่แบบว่าเลขวันกงวันเกิด ใครที่ซื้อเลขวันเกิดของตัวเอง หรือว่าซื้อเลขเกี่ยวกับปีเกิดของเรานะ มีเกณฑ์ที่จะได้ แต่ใดๆก็ช่างนะคะ ชาวราศีพฤษภถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมไปทำบุญนะไพ่ขึ้นว่าถ้าถูกหวยนะ มีโชคแล้วไปทำบุญจะช่วยเสริมดวงค่ะ งวดหน้าจะเฮงงวดหน้าจะปังมากขึ้นอ่ะใดๆก็ช่างกดไลค์กดแชร์ไปนะจ๊ะชาวราศีถัดไปค่ะ ราศีที่2ชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์คะไพ่เนี่ยจริงๆขึ้นว่าเรากำลังจะได้รับโชค จับเลขอะไรก็ปัง จับเลขอะไรก็มีโชค ถ้าเป็นราศีของเรากดไลค์กดแชร์ด่วนๆเลยคอมเมนต์ด้วยเพื่อรับสิ่งดีๆนะจ๊ะ ต่อไปค่ะราศีที่3ค่ะ ชาวราศีเมษชาวราศีเมษเนี่ยจะมีโชคลาภถูกหวยจากเลขหรือโชคที่เกี่ยวกับเด็กเราซื้อเกี่ยวกับเด็กนะคะ เด็กเด็กใกล้ตัวลูกๆหลานๆเลขวันเกิดหรือให้ลูกๆหลานๆเนี่ยเลือกลอตเตอรี่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโชคอย่าลืมพาลูกๆหลานๆไปเที่ยวด้วยนะ และราศีที่4ค่ะ ชาวราศีมังกร ชาวมังกรเนี่ยก็จะได้รับโชคจากเด็กเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะใครที่มีคนใกล้ตัวนะคะแบบว่ามีลูกเกิดในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูเลขจากตรงนั้นได้ ก็จะมีเกณฑ์ได้รับโชคนะคะ อีกนัยนึงนะ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ แสดงว่าก็มีเกณฑ์ค่ะที่จะได้รับโชคจากการเดินทางได้ด้วย ใครที่ไปเที่ยวได้เลขมา หรือว่าซื้อเลขทะเบียนรถก็มีเกณฑ์ถูกนะคะอ่ะชาวราศีมังกรกดไลค์กดแชร์ไว้นะ ส่งต่อสิ่งดีๆ และรับสิ่งดีๆด้วยนะคะ ราศีสุดท้ายค่ะ ชาวราศีตุลนั่นเอง ชาวราศีตุลเนี่ยได้ไพ่ The Magician เลขที่เราได้เนี่ยจะเป็นเลขที่ได้จากหมอดูดังๆเป็นเลขที่ได้จากหมอดูค่ะ เป็นหมอดูที่เรานับถือก็ได้ หรือเป็นเลขดังๆที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ ถ้าใครคิดไม่ออกนะคะ ลองเข้าไปดูได้ที่ดวงดีหรือลองเข้าไปส่องดูเนาะที่ในดวงดีค่ะ เราก็จะมีแจกเลขนั่นนี่นู่นนะคะ เข้าไปดูได้นะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ5ราศีที่กำลังจะมีโชค เอาล่ะ ถ้าเป็นราศีของเราเนาะไปจ้ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อรับทรัพย์รับโชคกันเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน